กับเฮียศักดิ์เฮียกับเฮียลงเนี่ยต้องอยู่บ้านบ้านม้า หลายหลายเดือนเตี่ยแม่ก็จะมาเยี่ยมทีหนึ่ง
อืม
ไปทุกอาทิตย์เนี่ย
ทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์เหรอ
ทุกอาทิตย์เลย
ไม่ไม่มั้ง
ไป
ใช่ไหม
โอ้โห
ไปเอาทำไม
พอไปวัดเสร็จแล้วก็ไป
ยังเด็กเด็กสองขวบกว่า
เราก็แหกปากแล้วว่าเตี่ยไปแล้ว อยากกลับบ้านเลยร้องอย่างนี้ตลอดทุกอาทิตย์เลยทุกครั้งที่เขามาจะเป็นอย่างนี้
ไอ้นี่ ไอ้ดาไม่เคยร้องอ่ะ
เออแม่
ลงเล็กกว่ามันจะร้อง
ไอ้แล้วแล้วแล้วใครนะที่เดินไปเยี่ยวหน้าบ้านตกตุ๊บ
ไอ้นี่มันคนอื่นนั่นคนอื่น
ไอ้ ด็อกเตอร์เอง
เหรอ
คนอื่นตกตุ๊บลงคลองตกตุ๊บตกตกลงมาตกลงมา
หล่นมาเอง แต่ไม่เป็นไรเว้ย
ไม่เป็นไร
สูงนะน่ะ
ชั้นสองอะนะ
ก็สมัยก่อนอยู่
เออตรงตรง
ไอ้หน้าบ้านหน้าปาง
ไอ้หน้าบ้านนั่นแหละ
อ่า
อยู่บ้านป้าอยู่บ้านป้าก็มีหลาย
เมื่อก่อนนี่มันไม่มี
ไม่มี
เรื่อง
ที่กั้นไง
ลูกกรง
เป็ดเก่า
มันเป็น
ผมก็เคยตกลงมาทีมั้งเขาตกลงมาผมก็เคยตกลงมาทีนึงมั้ง
นอกชานหน่อย
ผมก็เคยตกเด็กๆเนี่ยไปไหนมาไหนเป็นเป็นหลานรักมามาก็พาไปด้วยตลอด
ตรงนั้นล่องขี้ล่องเยี่ยวไง จะขี้จะเยี่ยวก็ไปตรงนั้นแหละ
เอ๊ะมันมีใครว่าไปเยี่ยวใส่ไอ้รูอ่ะแล้วเยี่ยวติด
ไม่รู้นี่ไม่รู้
ไม่รู้
ใครวะไอ้ที่เลนไอ้ลงหรือเปล่าไม่รู้มันมีร่องอยู่ มันมีร่องไอ้ตรงร่องไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้ตรงร่องอ่ะ
ลงไม่อยู่
ตรงร่องอ่ะมันมีรูใช่ไหม เจียวติด
จะลงไม่
ชื่อเองนะ
เองตลอด
คือขี้เกียจขี้เกียจเดินไงมันมีรูไอ้เยี่ยว
เรา
เจียวติด
อ่าไม่
อ่ะ ก็เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาหนีบไงก็รอบกระดาษมันหนีบอะ คือที่แรกคือรอบกระดาษมันมันอย่างนี้ใช่ไหมมันนูนๆอย่างนี้ใช่ไหมพอก็ตกลงมามันก็บีบ
ต่อ กระดาน กระดานมันมันถ้าเลือดไม่ตกมันมันมันจะขยับได้ไง
เออมัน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 หลวมไง
โอ้
พอปุ๊บมันนอนลงไปปุ๊บมันก็หนีบ
ตายห่าเลย
ไอตอนใส่ใส่ได้ พอตอนทิ้งอัดตัวมันนี่
มันอะไรเดียวกันมาดิ
เยี่ยว
เออ กลับมา ต้องต้องเล่าวีรกรรมตอนนั้นเตี่ยสมัยเตี่ยบ้านเราเนี่ยก็เป็นบ้านแรกที่มีมีไฟใช้จำได้ว่าเราเองมีทีวีเครื่องแรกของคลองนี้
ใช่
ใช่
เราเราจะเราเราเองเนี่ยจะมีมวยปั้มเราต้องอัญเชิญทุกคนมาเขาคนจะมารอกันดูมวยปั้มหมดเลย
ใช่ จำได้
ใช่ไหมสมัยก่อนเป็นอย่างนี้
ปั่นเครื่องไหม
เตี่ยเขาซื้อครั้งแรกเป็นทีวีขาวดำไหม
จำได้
ใช่
ขาวดำที่มันบิดบิดอ่ะ
ขาวดำ อ่าบ้านนู้นก็มีขาวดำ คือเนื่องจากเตี่ยสมัยก่อนเนี่ยไม่ค่อยมีเงินลงทุนไปยืมม้าบ่อยมากม้าบ่นใช่ไหม <laughs> ม้าบ่นตลอด โดนตลอดเขาก็จะรู้สึกว่าม้าเขารู้สึกว่า เป็นหนี้เขาอยู่เนี่ยทำไม ทำไมซื้อของซะเยอะแยะน่าจะเอาเงินใช้หนี้ก่อนใช่ไหมเพราะนั่นเป็นเหตุผลว่าเวลาเตี่ยซื้อของเนี่ยแล้วเตี่ยเขาเป็นเป็นผู้นำนำสมัยอะ
อ่าฮะ ใช่
อะไรมีพวกคุยต้องต้องพยายามซื้อมาเขาจะพยายามบ่นว่าใช้หนี้ก่อนนะไม่ <laughs> โดนโดนบ่อยก็คือเรื่องนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเข้ามาเยี่ยมทีมก็จะมีผู้ตรวจการมาด้วยคนหนึ่ง
เอฟ บี ไอ
ไอ้นี่ไอ้นี่อยู่หน่วยสืบราชการลับของอังกฤษคือคือคือแกทำงานหลายสำนักครั้งแรกอยู่อังกฤษก่อนแล้วย้ายไปอเมริกาเป็น เอฟ บี ไอ ใครมาตรวจใครมาตรวจมาถึงปุ๊บเนี่ยมามาปุ๊บเขาจะมีมือมือมือขวาเข้ามาด้วยมือขวามือซ้ายนะนั่นเล็กป้าเล็กมาเดินดูนะเตี่ยก็รับหน้าไปไอ้นี่ก็เดินขึ้นบ้านเลย ขึ้นบ้านปุ๊บก็เปิดก่อนกับข้าวมีอะไรกินบ้างกินกับข้าวดีอะกูเปล่า เปิดตู้กับข้าวเปิดนู่นเปิดนี่เปิดหม้อเปิดหายไปเปิดห้องนอนเปิดนู่นเปิดนี่คือจุดประสงค์หลักก็คือจะตามหาว่ามีอะไรใหม่บ้าง เราก็ดีใจแล้วโอเคก็เดินลงเว้ยทีวีก็เครื่องเก่าขาวดำเอ๊ะตอนนั้นทีวีสีเครื่องที่สองใช่ไหมเครื่องแรกมันพังเครื่องแรกอะเครื่องขาวดำเครื่องขาวดำเครื่องขาวดำเรามีเหลืออยู่ไหม
เครื่องแรกเครื่อง ไม่ใช่ ทีวีสี ธานินเครื่องแรก
ธานินเนี่ย
อืม
เครื่องธานิน
มันมันผมจำได้มีสองทีอ่ะมีไอ้มาร้านมาร้านทีหนึ่งไอ้เครื่องเสียงมาร้านทีหนึ่ง
เออเออ
นะกับไอ้ทีวีทีหนึ่งเอาอะไรไปซ่อนไว้ห้องคุณหญิงที่ใส่ตะกร้าไว้แล้วผ้าคลุมเอามุ้งเปิดมุ้งกันไว้อีกต่างหากห้องรกๆยังอุตส่าห์
เครื่องเสียง
ยังอุตส่าห์ค้นเจอ
คุยมุ้ง คุยมุ้งเข้าไปไม่ได้เราอยู่หน่วยสืบเก่านี่มันต้องหาละเอียดหลักฐานทุกอย่างต้องครบนี่ถ้าเป็นสมัยนี้นะถ้าเป็นสมัยปัจจุบันนี้นะแกต้องถ่ายรูปแล้วส่งลงเฟซบุ๊ก นะลงเฟซบุ๊กประจานให้ทั่วกันเพื่อเป็นหลักฐาน
เออ
จับได้แล้วแล้วแกก็จะมารายงาน แม่ ทีวีใหม่ ดีกว่าบ้านเราอีก
เขาเขาซื้อก่อนตอนนั้นของของขาวดำแล้วก็เตล่าซื้อยี่ห้อเดียวเขา
โดน ใช่ก็เราเราซื้อเหมือนเขาไงเขาก็รู้สึกว่านี่เหมือนเราเลยเขาจะมารายงานเสร็จเรียบร้อยเหมือนเรา
เขาเขาเขาซื้อใหญ่ อ่า เราเราก็ไม่รู้จะซื้ออะไรไงก็ซื้อ
เออ สมัยก่อนนี้ทีวีมันดังธานินเอเซียร่านะ
อืม
เทล่าเทล่ากับฟิลิปเนี่ย
เซียร่า เซียร่า เซียร่าเราเราซื้อมาบาลานซ์มาเพราะว่ากูเขากลับจากอเมริกามาหรือเปล่าจากไหนมาฟิลิปปินส์มาเขามีมีเครื่องเสียงมาชุดหนึ่งมั้งเคนบูดหรืออะไรอ่ะ ใช่ป่ะผมก็จำไม่ได้ละ สมัยก่อนเนี่ยตอนสมัยก่อนเนี่ยเรา
ถามมาบอกไปมองตรวจห้องดีๆไม่เห็นมีอะไรเลยมีแต่มุ้งเก่าๆ
ก็ก็สมัยก่อนเนี้ยเราเราขายผักเราส่งผักกรุงเทพเตี่ยสมัยก่อนเนี้ยไม่เบานะพกปืน โอเคไหมพกปืนไปทุกครั้งหนีบกระเป๋าหนีบนี่ข้างในมีปืน
เป๋าเจมส์บอนด์
ใช่ไหมตอนนั้นโดนไปไปนำไปเอ่อ
ปากคลองปะ
ไปปากคลอง โดนสิบแปดมงกุฎหลอกเหมือนกันไปเล่นใช่ไหม
ไพ่สามใบ
ไพ่ นี่ ตัวจริงอยู่นี่
มึงหลอกใครก็ไม่รู้ใครเล่นทีแรกได้เยอะแยะเลยโอ้โหไป
อ่า เหมือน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 ในละครเลยนี่คนนี้ประสบการณ์จริงนี่ คือแถมเข้าไปปืนที่เอาไปแล้วกะเขาจะไปให้เขา เอาปืนไปด้วยใช่ไหม
เอาไปดิ
ไปไปดิ
ทั้งเงินทั้งปืนเอาไปหมด
เออ
หมดตูดเลย
กลับมาจนข้าม
ให้มาสองร้อยเอามา
ไม่ไป
เอากลับบ้านให้มาให้มา
ไปทำไมไม่กลับ
เข้าไปบ้าน
ครั้งนั้นเสียไปหลายหลายหมื่นนะ
สองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่าปืนกระบอกนี่
ต้มเลยอะ
มันต้มไงทำไมมันต้มเหมือนปัจจุบันนี้คือมันหลอกไง
หนุ่มสามคนอ่ะ
มันหลอกไงว่าให้ไปเล่นไพ่เล่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาจะได้พอเล่นได้เขาก็ดีใจใช่ไหม
วัดกัลยา
หลอกไปเรื่อย
เราก็เราให้ไปซื้อเสื้อเสื้ออะไรมอนตะโก
ไปถึงวัด
อ่ามอนตะโก
อ่า ถูกถูก ที่แรกหลอกเหมือนกันแล้วก็ตอนนั้นมาชวน
วัดกัลยาก็ศาลเจ้าพ่อสัมปกงตรงนั้นน่ะ
ชวนคนเล่น
สมัยก่อนเนี่ยนะมันมีเสื้อตัวหนึ่งเนี่ยเป็นเสื้อแบบผ้าแบบทิ้งๆแบบไนล่อนทิ้งๆอ่ะเขาเรียกมองตากู คือใส่แล้วต้องมองตากูไว้
อ่าเป็นเสื้อฝรั่งเศส
เขาบอกว่าเสื้อเสื้อนอกใช่แล้วแล้วแล้วเราไปเนี่ยผมจำได้เนี่ย
เดี๋ยวพอเตี่ยหมดแล้วทำไงเตี่ยกลับบ้านไง
เขาให้สองร้อย
ค่ารถเนี่ย
เขาให้มาสองร้อย
โอ้โห
ให้ตังค์กลับบ้าน
ให้สอง
ยังใจดี
คือเตี่ยเตี่ยเขาส่งผักกรุงเทพไงสมัยก่อนเนี่ยเตี่ย
ขายนะขายมะเขือเทศ
อืม
มันมันผมผมตามมาหลายเที่ยวแล้วมันคงเห็นเราหน้าเบอร์เกอร์ไว้
อ่ามามาจากราชบุรีนี่ชัดเจนเลยได้แน่นอนโดนหลอกนะกี่ทีทีนึงอ่ะ
มันมาดักที่เนี่ยเราจะเดินขึ้นมาขึ้นรถเมล์ตรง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 มันมีทางตรงข้างโรงเรียนสุขุลา เนี่ยมันเลี้ยมันเลี้ยงกาแฟเราเลย
อืม
เอาเอาเอา เรียกเรียกเขาไปคุย
อืม
แล้วก็เลี้ยงเลี้ยงน้ำเราแก้วนึงนี่อะไรเป็นเป็นน้ำหวานน้ำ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 ตาลสดมั้ง
อืม
แล้วก็ชวนคุยกันไปเดี๋ยวไปไป
สมัยนั้นไปกรุงเทพไปยังไงอะ
ขึ้นเมล์รถเมล์
เออรถเมล์อ๋อสมัยก่อนเราต้องพกปืนนะคนต้องพกปืนสมัยนั้น
พกทำไม
เอ๊ะเมื่อก่อนเตี่ยมีปืนอันแรกอะไรโค้อะ
เอ่อ
ว่าแต่ว่าปืนไปถ่ายมายัง
บีบี
เนี่ยแบบนี้แหละ
ขนาดเจ็ด
ขนาดขนาดเจ็ด
ตัวเล็กอันเล็ก
เออตอนหลังก็ที่ซื้อใหม่ซื้อซื้อลูกกด
แมกนัมอันนี้เป็นแมกนัม
เออนั่นก็เออ
โอ้แมกนัมนะ
แบบของของป้าเรียกอะไรอะของของมัน
รีวอลเวอร์จุดสามแปด
เออไอ้เล็กอะนะขนาดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดจะมี
เออเล็ก
บ้านได้หลัง
ตัวเล็กตัวเล็กนะเพราะเพราะเตี่ยเขาจะมีกระเป๋าใบหนึ่ง
ลูกโม่ลูกโม่
โม่สมัยก่อนเป็นอย่างนั้นน่ะ
สองหมื่นใหญ่นะ
ใหญ่สมัยก่อนทองสี่ร้อยเองอ่ะ
ไม่ใช่เงินของเรานะมันเงิน
เงินของหลายคนไง
เราไปเก็บเงิน
ใช่
เอาแล้วทำไงอ่ะ
ใช้เขา
ใช้หนี้
อ๋อ
ต้องใช้หนี้เข้าไป
ไอ้นี่
มีแสงนะสมัยเนี้ยมีแสง
เยอะ เยอะ เออ
ยืมยืมเงินมานะ
ไปใช้หนี้นี่เหรอ
ต้องต้องใช้หนี้เร็วเลยเราเราเราใช้ก่อน ไม่ไม่เคยให้เขาทวงหรอก เราให้เขาหมด หมื่นหนึ่งห้าพันนี่ก็ไปยืมตอนหลังก็ให้เรายืมเอง เราเราเลยไม่กล้า
มาอามา
เลยกู้กู้แถวเนี้ย
อามาอามาอามาบ่นผมอยู่
อ่า
หนึ่งใช้เงินเปลือง ใช้เงินเก่งโดนโดนบ่อย <laughs> เสียโดนบ่อยอ่ะนึง
ไม่ใช่
อามาเขาพูดแบบเนี้ย
เขาพูดข้างหลังต่อหน้าโดยโดยทีเดียวเรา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 ไม่ไม่ไม่ไปเลยไม่เอาเอาแถวเนี้ยพูดแถวเนี้ย
อืม
เพราะ
จำได้
เพราะว่าได้เท่าไหร่ถมลงสวนมันดินเป็นลูกรังอ่ะพวกอะไรมันก็ไม่งามไม่งามครับ โอ้โห
ป้าป้านั่นเล็กปู่เล็กเขาถึงจำจำแบบนี้ไงมันก็เลยเป็นภาพอย่างนี้จนทุกวันนี้ก็ยังอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคิดอย่างเงี้ยคิดอย่างเงี้ย
ใช่
ยืมเงินเขาไงเพราะนั้น
เหมือนเราทุกเหมือนเราถูกข่มมาตลอดเลย
เพราะนั้นก็ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ก็เป็นไปได้ก็ไม่ต้องยืมเงินใคร
แย่ อืม
ดีที่สุด ดีที่สุดไม่มีไม่ซื้อไม่มีไม่ใช้ ดีสุด
มาเลี้ยงหมูนี่ติดนาน
เลี้ยงหมูนี่ก็โอ้โหเลี้ยงหมูนี่ขาดทุนเยอะเลย
หมูขาดทุนก็มันเยอะเลย ตอนตอนหลังไปมามาทุนขึ้นค่าล้าวเนี่ยแสนแสนเดียวเนี่ยละแล้วเนี่ยทุกวันเนี่ย
นี่ไงแต่นี่ยังใช้อยู่ทุกวันนี้เลย
อ่าเนี่ยแสนเดียวนะ
ใช้อยู่ทุกวันนี้
ค่าล้าวเนี่ยตอนหลังฟื้นเลิกเลยไม่เอาแล้วไม่มีทุน
เลี้ยงหมูเรามันไม่ใช่ไม่ไม่มีดวงอย่างนี้ไง
อืม
แล้วมันลำบากด้วยน้ำท่ารถไม่มีอะ
อืม
เราก็แบกแบกข้าวก็ไม่ไหว
เวลาจะไปซื้อข้าวซื้อข้าวนะน้ำแห้ง
น้ำมันแห้ง
อืม ลำบากไปยุ่งยาก
ทางรถทางรถยังยังไม่มี
ใช่ ตายแล้วสมัยก่อนสมัยก่อนเนี้ย ไอ้ <coughs> ไอ้ที่ไอ้ที่ไอ้ ไอ้เสือเสืออะไรนะ
เสือไม่
ตีใหญ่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 
ไอ้ตัวใหญ่ เออตรงนี้ใหญ่
สมัยก่อนเนี้ยที่มันอยู่อยู่ข้างสวนนี้นะ
ใช่
เนี่ยเราตรงนี้ฝั่งนี้ไม่เชื่อไอ้ไอ้ที่ตะจวบเมียตะจวบชื่อยายอะไรนะยายสมไหม
ไอ้สม
ยายสม
เออ
ผัวเขาเป็นเป็น
จริง
อะไรตีใหญ่
มือมือ
จริงจริง
คนแถว
มือ
จริง
นี้เหรอ
เออ
จริงคลองนี้แหละ
ของนี้
นี่นะตีใหญ่
เรื่องใหญ่เลย
เนี่ยเขา
เลยติดนี่เลยเตีย
เขาบอกว่า
ตีใหญ่นี่หนังเลยอ่ะ
เดินเข้ามาเลย
มันเป็นเรื่องเล่านะว่าตีใหญ่เอาทองมาฝังในคลองเนี้ยแต่ไม่รู้ตรงไหน
อ่า อืม
อ่ะตอนทุกวันนี้ยังไม่ได้ได้ไปเหรอ
ฝังเป็นไหไหเป็นเป็นไหไหเนี่ย
ไม่ฝังหรอกมันจะฝังทำไมมันต้องฝังที่สวนนี้ที่สวนนี้จะสุดก็คือสวนนี้
พอ พอ
ไม่ใช่มันฝัง
บ่ายๆพอน้ำถ้ามีน้ำนะสามสี่โมงมันออกแล้วประมาณสามโมงเนี่ยออกไปแล้ว
ประมาณตีสี่กลับ
ใช่บางทีก็
เสียงเรือว้าง
บางทีบางทีก็
น้ำบานมาเลย
กลับหัวค่ำเนี่ยนะ เอามาแล้วลายหนึ่งสองลายมา
แล้วแล้วไปปล้นเขาไม่ใช่เหรอปล้นมาช่วยคนจนไม่ใช่เหรอ
ไม่ช่วย
วางมันอยู่ตรงนี้
ไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วย
ตรงนี้แหละ
มันก็จะเดินแต่พวกนี้พวกนี้มันจะพูดจาดีมากพูดจาเพราะนะพูดจาดี
บ้านตะแกะฮะ
รูปหล่อหน้าตาดีแล้วแล้ว
พูดจาดี
มีอยู่วันหนึ่ง เมียมันมามันมันมันกอดกันตรงนี้เมียมันร้องไห้ใหญ่ให้กลับบ้าน เราก็เราก็คุยกับมันนะถามว่าทำไมไม่กลับอ่ะ ผมมีธุระต้องทำมาหากิน ตรงนี้หลายคน จะไปไหนช่วยกัน
มาตีเป็นกลุ่มแล้วก็มันก็มันจะใส่เสื้อไอ้เสื้อแจ็คเก็ตกรีนอ่ะ
อ่า
ไอ้เสื้อแจ็คเก็ตทหารมันอ่ะแล้วก็ปืนใส่ที่นี่ปืนพกตรงนี้แล้วก็เดินอย่างนี้เดินชาวบ้านมันก็ไม่จะไม่เห็น
สีด
ตอน
จำได้ไปสวนนี่ไอ้ตาจวบอ่ะ
อ่า
ปั้งเข้ามาตรงนี้
ำชื่อ
ที่อยู่ปลายสวนตรงเนี้ย
อืม
เอาปืนมาทำอะไรไม่รู้อะที่มาช่วยเมียเก็บก้านผักเพราะเมียเขารับซื้อก้านผักเอามาทำไอ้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 ตังชัย
ได้ มาบ้านเราเนี่ย ไอ้จวบมันมานี่
ตั้งชัยเชโป้นี่
ไอ้โพ ปั้งลงไปสิบเอ็ดมันไม่โดนอาจจะห่างหน่อยไม่ได้ไม่โดนห่างห่างเลย นานละ นานละ
มันขับเรือสองตอนนะจังหวะมันติดผ้ามันติดใช่ไหม เราก็ลุงช่วยปลดหน่อย มันมันก็เอามันก็คุยกันชอบกันนะ มันก็ว่าบ้านเราคงคงคงไม่ทำอะไรหรอกเราเราก็รู้ตีใหญ่แต่ตอนนี้มันกระซิบแล้วเฮ้ยเบาๆตีใหญ่เราช่างมันนะ เราไม่มีอะไรให้มันเอา ไอ้จวบมันก็ซีกับเราไง
อืม
จวบมันก็คุยกันนะ ลูกน้องตีใหญ่
เฮียสมนี่มันเป็นญาติห่างๆไหม
นับถึงไหม
ญาติแม่
ใช่
ญาติแม่ เอ้เราเกี่ยวอะไรกับตระกูลนายกังวานน่ะ
ก็เป็นพี่น้องกันไง
อ่าแม่เรา
อ๋อลูกพี่ลูกน้องนี่
กลางวัน
เออ
เออ
เนี่ย
เตี้ย ไอเตี้ย
เนี่ย
อะไร
กลางวันกลางเละ
นายกังวานธนุผล
เขาไม่ใช้ธนุผลเขาใช้อะไรวะวีระ
มันใช้อะไรนะ
มีแล้วนน
นนท์
วีรานนท์
เออ
เจ้าพ่อบางนกแขวก
ใคร
นี่
ถ้าธรรมดาก็ต้องต้องใช้ธนุผลมาแต่เขาไม่ใช้เขาเปลี่ยน
ใช่ใช่เขาใช้วีรนนท์
เออเขาใช้วีระนนท์
อ่าใช่ นี่ ญาติเจ้าพ่อบางนกแขวก เจ้าพ่อเลยนะมึง
อ๋อเหรอ
อ่า
นี่นี่
ในกังวานนี่เจ้าพ่อนะครับ
นี่เป็นเป็นชั้นหลาน
อ๋อเหรอแล้วเป็นลูกใครอ่ะ
เป็นชั้นหลาน
เขาเป็นเป็นลูกพี่ลูกน้องกับโกงมั่งใช่ไหม
ยังไม่รู้ยังไม่รู้จัก
เออใช่
เป็นลูกอา
เป็น
เป็นลูกของอาของโกงแปลว่าเป็นเป็นลูกของเป็นอาไหมเป็นอา
อ่า
เป็นแรง
ใช่
เขาเป็นอาของแม่มั้ง
เออ
เขาเป็นอาแม่ นี่ เป็นอาไม่เป็นน้าเป็นอาเออ
เจ้าพ่อเลย
โอ้
โอ้ยดังมากนะกลางวันกลางเละ
ดังอ่ะดังมากอ่ะ เออ กัง
เขาหากิน
กลางบ้วน
เออมีกังทั้งหลาย
นะ
อิทธิพล
ตระกูลกัง
คนมีอิทธิพลแถวเนี้ย
อยาก อยากได้อะไร ลูกสาวใครเมียใครก็เอาหมด
สมัยนี้เป็นกังนัมสไตล์
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย คิดคิดอยู่นานนะเนี่ย
เงียบมาตั้งนานพูดมาทีนึงเฮ
ได้มุกเหมือนกันไป
แหม
จอนแย่แล้วจอนจะถ่ายรูปจอนจอนแย่แล้ว
รอรอจังหวะอยู่นานแล้ว
จะยิงสักมุกหนึ่งนะเนี่ย
กังนัมสไตล์
จอนนึกว่าหัวเราะอะไรกันนะไม่เห็น
จอนไม่ไหวแล้ว
จอนบอกไม่ไหวแล้วฟังไม่รู้เรื่องง่วงนอนแล้ว
It's okay. I'll get the translation when I go home. I'll send in my response.
But she she too worry it because our story too long. Then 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 she said, oh, we move to the to, to this home and and keep the video.
Oh, that's all right.
It because
When my family tells stories, you better bring a sleeping bag. <laughs> Forever. And bring, wait for New Year to come. I'm telling you. But I understand. I catch some of it.
เออเอาแปลให้พัน
อ่ะ
แปลดิ
ก็บอกว่าบ้านเขาถ้าเกิดว่าเล่าเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว ประวัติครอบครัวอะไรเงี้ยยาวมากต้องเอาต้องมานอนกันน่ะ แล้วก็ อะไรกันได้แค่นั้นแหละ
ประมาณนี้เขาบอกถึงปีใหม่ได้ไหมปีใหม่ก็จะเล่ากันอย่างนี้ใช่ไหม
ประมาณนี้แหละ อ่า ใช่
นี้ประมาณนี้
ปีเก่ากับปีใหม่
ก็นี่เราแล้วแล้วถามเขาที่ว่าบ้านเขาเนี่ยตอนปีใหม่ที่มาเล่าหรือว่าเล่ากันประวัติของบ้านเนี่ย จะมันมันหัวเราะเท่าเราป่ะ
มีฮา
He asked like if uh, when you have your family together and you tell the story of your family, we have a lot of laugh like this.
Oh yeah. <sighs> So loud you cry.
อ่า เขา บอกว่า
So loud you run outside and cry.
เออหัวเราะจนร้องไห้ด้วย
เขาบอกว่า
มีทั้งหัวเราะ
หัวเราะจนร้องไห้เลย
เออ หัวเราะจนน้ำตาไหลเลย
เหมือนเรานี่แหละน้ำตาเล็ด
เราเนี่ยเล็ดเล็ดแล้วเล็ดอีก
There was a lot of stories because myself and my sister were only a year apart.
อืม
And so we got into trouble together all the time. There was no difference between us. It was like, she did it. No, he did it. And we both get beat.
อืมอ้าวแปล
Oh.
เขาบอกว่ายิ่งเขากับน้องสาวเขาอะ อายุห่างกันเหมือนเฮโร่เงี้ยเหมือนเฮล่าเฮโร่เงี้ยหัวปีท้ายปีเงี้ย ห่างกันปีเดียวแล้วก็ มีเรื่องตลอดเดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนเวลาเวลาโดนจับได้บอกว่า เขาทำน้องก็ชี้พี่พี่ก็ชี้น้อง
So my parents say, you're both gonna get it. Tick, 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 back and forth.
โดนตี ทั้งสองคน
เออ
<laughs> So it was pretty funny.
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน same same thing same thing here
Yeah, I know. Yeah, that's I could tell. <laughs>
เออ อ้าวกี่โมงแล้ววะ กี่โมงสามทุ่มแล้วกูเล่าตั้งแต่กี่โมงเนี่ยกูเล่าแต่
สามทุ่มกว่า
ทุ่มหนึ่งมั้งทุ่ม
ทุ่มหนึ่งอ่ะ
เออ
หนึ่ง
ทุ่มหนึ่งจนกระทั่งสามทุ่มกูเล่าสองชั่วโมงนี้จะจะเปิดทอล์กโชว์ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวครั้งหน้าเปิดทอล์กโชว์แล้ว
แหม่
เล่ามันนี้เลย
บุคคลที่สามถูกพาดพิงไม่อยู่
ไม่อยู่
ไม่มา
โซโลไม่มา
โลไปไหน
ถ้าถ้าไม่อยู่สนุกนะ
ถ้าถ้าอยู่อ่ะยาว
ยาวยาวกว่านี้
ยาว
เออใช่คงจะจ้วงนี้อีก
เออเรื่องเรื่อง
มันจะนึกได้เยอะกว่านี้ไง
เออ
ไอ้โลมันคนสนุกด้วยสนุก
โซโลไม่อยู่
คราวหน้าบอกก่อนจะเตรียมชาร์จแบตอย่างดี
โซโลไม่อยู่
แล้วก็อ่านอ่านเสียงดังนะโอ้โหเสียงดังมากเลย
ใคร
เมื่อวาน
เรา
เอออ่านดัง
เมื่อวานนี้นะ
อ่านเสียงดังกับชัดเสียงดี
อ่านดังอ่านดัง อ่านอ่านชัดให้ผมอ่านเนี่ยนะผมอ่านไม่ได้นะเดี๋ยวทำไมผมอ่านผมไม่ไม่ใช่ภาษาไทยอ่านไม่เป็นอ่านไม่เป็นสักภาษาหนึ่งอ่ะคือคือเราเป็นคนแบบเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือ
ภาษาไทยป้าอ่านไม่เป็น
ออกเสียงคืออ่านแบบเข้าใจปรืดปรืดปรืดอย่างนี้ไออ่านแบบเป็นแบบตัวตัวเนี่ยไม่กูข้ามหมดอ่ะเนี่ยแต่เวลาอ่านเนี่ยสมัยก่อนเรียนหนังสือเนี่ย เราจะอ่านเราจะเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือจีนกำลังภายในเวลาไปเรียนเนี่ยมึงเรียนไปเถอะนั่งอ่านหนังสือกำลังภายในอ่านไปเรื่อยอ่านไปเรื่อย
ในใจ
อ่านจนกระทั่งอาจารย์คณบดีอ่ะ เฮ้ย วันนี้มึงอ่านเรื่องอะไรวะ มึงอ่านเรื่องอะไรวะ เอออ่านเช่าอ่ะแถวนั้นเช่าทุกเล่มอ่ะแล้วแต่ผมอ่านแล้วเร็วเพราะอะไรไหมพอเห็นไอ้ตัวหนังสือนี้ไอ้นี่พระเอกไอ้ชื่อนี้นางเอกไอ้ชื่อนี้ตัวร้าย
ข้าม
คือจำไม่ได้
จินตนาการเรื่องอะไร
จำไม่ได้จำไม่ได้ว่าไอ้นี่มันชื่ออะไรนะแต่รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยคือพระเอกเพราะเราอ่านเร็วปื๊ดปื๊ดปื๊ดอ่านแบบวันนึงเป็นเล่มอ่ะอ่านปุ๊บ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 อ่านเร็วมากเลย
อ่า ยี่สิบนาทีหนึ่งเล่ม
ทุกเรื่อง หนังจีนกำลังภายในเนี่ยอ่านทุกเรื่องเลยโกเล้งเนี่ยโกเล้งเนี่ยทุกเรื่อง
เราขึ้นเปล่า
ฮะ
เปล่าไม่มีอะไร
สามทุ่มจะครึ่งแล้วมันบอก
เอาโอเคไปกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ตกลงมึงจำได้เปล่าว่า ถ้าถ้าสมมุติว่ามึงเล่นเกมอีกจะเอาอะไร
พูดนะไม่ใช่พยักหน้า
นะ ช่วยแม่ฮะโอเคแม่แม่นะเดี๋ยวเตรียมตัวนะเดี๋ยวลูกจะมาช่วยแล้ว
เออ รับลูกไปด้วยนะ
มีผู้ช่วยมีผู้ช่วย
อ่าจริงๆนะถ้าครูว่าต้องให้มันให้มันออกจริงๆสักปีหนึ่ง
อืม
แล้วให้มันลองดูว่า
ลำบากแค่ไหน
ไปช่วยแม่แล้วลำบากแค่ไหน
มัน
เออ
มันคิดมัน
ที่มันคิดว่าสนุกเนี่ยให้มันเล่นเกม
มันคิดสนุกไงยังพูดอย่างเงี้ย
ให้มันเล่นเกมให้หายบ้าไปเลยแล้วก็ปีหน้าไปเรียนกับรุ่นน้อง โอเคไหม กะน็อตกะว่าออกเลยหรือออกเรียนปีเดียวน็อต
หันมาหน้าหันหน้ามาทางนี้อ่ะ
ตั้งใจว่าออกสักปีหนึ่งหรือว่าจะออกไปตลอดเลย
เอาไง
อืม
เอ้ยมองหน้ามอง
ทำหน้ากวนตีน
ตั้งใจว่าจะออกมาแล้วบอกแม่หาเมียผมเลยไหมหรือว่ายังไงดี นะ
อืม
นะ หาเมีย
อ้าวมันกลายเป็นลิงเลยเฮียละ
เออ
พูดยังไงมันกลายเป็นเกาหัวลิง
เมียมันจะเอาหรือไม่มันไม่เห็นมีทีท่าอะไรเลย
เออ
เนี่ยกวนตีนอีกกวนตีน
เห็นไหมมันกลายเป็นลิงไปแล้ว
เนี่ยมันถึงได้โดนบ่อยๆไง
อาคิดสิ
แม่ลุง
ให้ ลุงว่านะถ้าเกิดสมมุติว่า ออกมาช่วยแม่แล้วเนี่ยนะก็ออกสักสองปีสามปีเนี่ยแล้วก็ให้น้องเรียนทันแล้วไปเรียนรุ่นเดียวกับน้องเนี่ยพอดีอ่ะ
เออ
ใช่ไหมล่ะ
ดีเปล่า
ได้หิ้วช่วยหิ้วกระเป๋าให้น้องแล้วตัวมึงอย่างกับควายนะมึงไงนะตัวนี่สูงงี้น้องนะตัวเท่านี้เรียนชั้นเดียวกันมึงคิดดูแล้วอะไรเกิดขึ้น เขาจะเรียกมึงไอ้ควาย
ว้าย
วันนี้ก็โดนเรียกอยู่แล้วไอ้ควาย
แล้วไอ้นิวอะจะเรียกว่าอะไร
ไม่ใช่คือลุงว่าถ้าเกิดมึงเรียนชั้นเดียวไอ้นิวมันก็คงจะไม่ดีเท่าไหร่มึงนี่เลยดีกว่าไอ้มาร์คไอ้มาร์คเนี่ย นะ แล้วมันจะบอกแล้วมันจะบอก
มึงจะเป็นบอดี้การ์ด ให้
แล้วมันบอกว่ามันจะบอกว่าพี่น็อต
ให้หมาเป็นบอดี้การ์ด
ควยหนูใหญ่นะพี่น็อต
เฮ้ยเสียงใหญ่เข้าแล้ว เฮ้ยเสียงใหญ่เข้าแล้วอ่ะ
โคตรฮาเลย
เฮ้ยเสียงใหญ่แล้วอ่ะ
เออ
อ่ะ
แต่แม่บอกไปถามมันนะว่า แล้วขี่รถไม่มีเบรกแล้วเวลาเบรกไงบอกใช้ตีน <laughs> บอกไอ้แม็ก แม็กบอกมันขี่จักรยานไอ้มาร์กอะ
อ๋อ
แม็กถามว่าขี่รถแล้วเวลาเบรกยังไงเบรกไม่มีใช้ตีนมันว่า
ลายที่หาย
แม็กบอกว่ามันเก่งมันฉลาดนะ
มันเก่งนะมันถีบโอ้
เออ
มันแค่สามขวบเองไง
โหเก่งอีนี้ไม่ได้เรื่อง
สามขวบขี่จักรยานเร็วมากเลย
ใช่
เลี้ยวปั๊บไปเลย
รถล้มเลย
เลี้ยวแบบรถซิ่งอ่ะ
มีโยธินวันอาทิตย์ที่แล้ววันที่แล้วไปบ้านป้า
ไม่ล้มเลยเสียวจะล้มมันไม่ล้ม
เออ
ก็วิ่งไล่ไอ้นาว
เล่นกันสองคนพี่น้อง
ปึ้งเราก็หันหน้าหลบเลยหันหน้าไปทางทันทีเลยกลัวมันเห็นว่าเรามองเดี๋ยวมันร้องอีนาวนี่
แล้วมันก็คอนแล้วมันไม่ร้องนะแต่ว่าเจ็บมากนะ
<laughs> คอนแล้วก็วิ่งต่อ